เก็บกระเป๋าใส่หมวกและเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันกับเส้นทางภาคใต้สู่จังหวัดภูเก็ตกับเจ้าถิ่น เรียนรู้อาหารใต้รสเด็ดแต่สุดประทับใจ ลุยท่ามกลางสายฝนตลอดเส้นทาง พบปะสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก ดื่มด่ำกับอาหาร local เดินเท้ากลางภูเก็ตยามค่ำคืนแสงสี อิ่มอร่อยกับร้านลับเมนู สามสิบ บาท กลางเมืองภูเก็ต ถ้าเตรียมพร้อมแล้วเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันได้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย Let's go!